ครับ สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่ที่แพลุงชานะ เดี๋ยวเราคืนนี้เราจะตก ร้อยมาลัยนะ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะ ร้อยมาลัย รันเวย์ก็พอสมควรนะ บรรยากาศดีครับวันนี้เหมาะกับการนั่งดื่มน้ำชาเย็นๆนะ มาแล้ว ปะโถเอ้ย ตะโกกน้อย ทำมาม่านะ ไซส์ก็สักครึ่งโลได้ ปล่อยน้อง <laughs>